สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ นะหุ้นดาวโจนส์เช้านะครับหุ้นดาวโจนส์เช้าของวันที่สิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะหุ้นดาวโจนส์เช้าจะออกทุกๆวันนะครับวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีนะสีส้มสีส้มนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่ได้เข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ครับจดไปเลยนะครับ สองกับสามนะครับสองกับสามนะ สามศูนย์ศูนย์สามสามหนึ่งหนึ่งสาม สาม สามหกหกสามสามเจ็ดเจ็ดสาม สามสี่สี่สามเลขไม่เรียงกันนะวันนี้นะให้รับให้ดูให้ดีนะครับอืม สองศูนย์ศูนย์สองสองหนึ่งหนึ่งสอง สองหกหกสองสองเจ็ดเจ็ดสอง สองสี่สี่สองนะครับนะ ก็จดเอานะครับจดเอานะแคปหน้าจอไปด้วยนะครับแคปหน้าจอไปเลยนะใครจดเป็นแคปไม่เป็นก็จดเอา ครับ สองสามศูนย์หนึ่งหกเจ็ดสี่รูดวิ่งเน้นที่สามนะครับลองสองนะอ่านี่นะครับเป็นครับนำไปใช้นะครับโอเคนะครับตีสามห้านาทีนะครับอ่านี่นะขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับวันนี้ก็มีตามนี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ